ถ้าเป็นแม่อาร์ตนะเมื่อก่อนนะแม่อาร์ตจะพิจารณาความคิดตัวเองว่าเราฟุ้งซ่านเพราะอะไร เอ่อแม่อาร์ตจะปฏิบัติเข้ามาโดยรอบนะคะเราฟุ้งซ่านเนี่ยตอนแรกๆฟุ้งซ่านแน่นอนเพราะว่าเราไม่เคยนั่งนะคะถ้าเรานั่งเนี่ยเราพยายาม เอ่อเอาความรู้สึกมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่ต้องไปกำหนดว่ามันยาวมันสั้นนะคะก็แค่รู้รู้เป็นเป็นปกติแค่นั้นเองแล้วนั่งสมาธิก็นั่งในท่าที่สบายนะคะ นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบก็นั่งก็นั่งได้หรือถ้าใครมีเหตุทางกายที่ไม่สมบูรณ์ก็เอาท่าที่สบายแล้วก็แค่มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจ แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ พระสูตรก็ขึ้นมาเลยว่า จริงๆจิตของพวกเราอ่ะมันเป็นเหมือนจับสัตว์หกชนิดน่ะเข้ามาผูกนะคะอยู่ในในเชือกเดียวกันน่ะ มันจะคอยแส่สายไปเรื่อยๆแหละแรกๆเพราะว่าเรายังไม่เคยฝึกมันนะคะถ้าเราฝึกมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมาสงบนิ่งสัตว์พวกนั้นน่ะเราดึงมันกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักได้เมื่อไหร่มันจะมาสงบนิ่งอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักของมันมันก็จะเริ่มที่จะฟุ้งซ่านน้อยลงนะคะก็จะเริ่มมีจิตที่สงบจะเริ่มทำสมถะได้สมถะเนี่ยก็คือการทำจิตว่างมีอารมณ์กันเดียววิปัสสนาก็คือการการเกิดการดับการการวิ่งเนี่ยแหละค่ะจิตมันฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าเราดึงกลับมาได้เราก็เห็นเกิดดับตรงนี้ด้วยแล้วก็วิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรานั่งสมาธิได้ ได้ดีขึ้นนะสำหรับแม่อาร์ตแม่อาร์ตมองว่าเวลาเราฟุ้งมากๆมันเกิดจาก กุศลอกุศลที่เราทำด้วยนะลูกอันนี้แม่อาร์ตเป็นเคล็ดลับของแม่อาร์ตเลยนะคะช่วงเดินมรรคเนี่ยแม่อาร์ต รักษาศีลห้าด้วย แน่นอนค่ะเวลาเรารักษาศีลห้าได้นะคะกายกับวาจาเราไม่ไปเบียดเบียนใครอ่ะ พอเราไม่ไปเบียดเบียนใครเนี่ยความรู้สึก อะไรผิดชอบชั่วดีที่อยู่ในตัวเราอ่ะมันจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดต่อคนมากนะคะแล้วก็ ตัวกรรมที่มันเกิดกับขันธ์ห้าเรามันไม่เยอะพอมันไม่เยอะเนี่ยจิตเราก็จะสงบมากขึ้นศีลห้าก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราอ่ะสามารถถ้าเรารักษาได้นะคะก็จะสามารถนั่งสมาธิได้ดีขึ้นด้วยอันนี้เป็นตัวเสริมนะคะเป็นเคล็ดลับของแม่อาร์ตเองนะคะ คือเวลา แรกๆอ่ะแม่อาร์ตนั่งสมาธิแม่อาร์ตก็เป็นฟุ้งซ่านมากนะคะนั่งนาทีนึงเนี่ยเหมือนนั่งนานมาก นะคะเพราะว่ามันฟุ้งมากแล้ว แล้วความคุ้นชินของพวกเราเองอ่ะมันมักจะพาจิตเราออกไปข้างนอกมันจะสั่งเหมือนอยากให้เราอ่ะลุกจากที่นั่งตรงนั้นอะไรมันมาของมันทุกอย่างพวกมานะคะกิเลสมาทุกอย่างมันจะมาหนูต้องพยายามทวนกระแส นะคะก็คืออย่าเชื่อมันนะคะมันให้เราลุกเราไม่ลุกหรือมันจะให้เราหยุดทำสมาธิเราไม่หยุดนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อทำแบบนี้ต่อไปเราจะชนะกิเลสชั่วพวกนั้นเองนะคะทำไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เห็นผลนะคะใช้เวลาตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน